นะครับโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ท่านรองคะ ท่านรองคะมองการเมืองที่ตอนนี้การชุมนุมอะค่ะดูรุนแรงแล้วก็เมื่อวานมีระเบิดมีอะไรด้วยค่ะ
ก็ เสียใจที่มันเกิดเหตุรุนแรงขึ้นน่ะก็ต้องขอให้ คือเราเคารพทุกการชุมนุมอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ พี่น้องประชาชนทุกฝ่ายได้ ให้ความเห็นมาได้พูดออกมานะครับ เราฟังหมดนะ ทำเป็นหน้าเฉยๆเนี่ยฟังหมดนะแล้วอันไหนที่เป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับไม่ใช่ไม่ใช้เอาไปทำตามนะครับไม่ใช่ว่าเราไปดื้อแพ่งซะเมื่อไหร่แต่ว่าอย่าใช้ความรุนแรงกันเลยคนไทยด้วยกัน นะครับถ้าใครเจ็บมันก็พวกเราทั้งนั้นนะตำรวจทหารก็ญาติญาติพวกท่านทั้งนั้นนะหรือว่าประชาชนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยเราชุมนุมด้วยความ สงบความสันติได้นะครับเราเห็นต่างได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอากำลัง มาต่อสู้กันไม่มีใคร กล้าต่อสู้กับประชาชนหรอกครับ
แต่มีการพุ่งเป้าไปที่สถาบันเป็นหลักเลย
ฮะ
มีการพุ่งเป้าไปที่สถาบันนะคะ
ก็อันนี้ต้องดูเจตนารมณ์ สถาบันไม่เคยทำความเดือดร้อนอะไรให้กับ ประชาชนคนไทยทุกวันนี้มีประเทศ มาแบบนี้ได้ก็ไม่ใช่เพราะ พระมหากรุณาธิคุณเหรอตั้งแต่โบราณกาลมานะครับ ผมก็คิดแค่นี้นี่คือความคิดผม
ค่ะ